ขยับจับไม่ได้ต้องมีลูกอื่นครับลูกซ้ายยาวหายไปไหนครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่ง
มาอีกแล้วครับจังหวะบวกหมัดแรกเลยครับแล้ววันมาริโอขวางหน้าเสียบด้วยซ้าย
โอ้โหนี่แหละครับพอจับไม่ได้ครับแม่จังหวะตรงนี้เสียหายครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่ง
เอาละครับชักจะยุ่งแล้วครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งมีอาการแผ่วครับ วงในเนี่ยเริ่มไม่ตีครับไปทางด้านวันมาริโอเสียบเข้ามา
นี่ครับในเมื่อ
Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Time for a prelude to the main event tonight, Thailand taking on Spain. Ladies and gentlemen, introducing first your Spanish matador tonight, twenty-nine years of age and representing one Mario Gym. Let's hear it for one Mario, Juan Martin.
Ladies and gentlemen, introducing a Spanish warrior fighting out of the blue corner, twenty-nine years of age, training at One Mario Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for One Mario Juan Martin. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Khon Kaen province, twenty-four years of age, training at Max Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for ศอกซ้ายพิฆาตฟ้าเป็นหนึ่งศิษย์สนธิเดช
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแชมป์หน่อยสิ Ladies and gentlemen, your young Thai warrior fighting out of Khon Kaen Province, Thailand ฟ้าเป็นหนึ่งศิษย์สนธิเดช
เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่มวยคู่รองของรายการ Max มวยไทยในวันนี้แหละครับ ตลอดสี่คู่ที่ผ่านมาดุเดือด ต้องบอกว่าเมามันทุกคู่เลยครับ คู่ที่ผ่านมานั้นแก้มือไม่ได้ครับสำหรับทางด้านมาโรนฮาราจากสวิตเซอร์แลนด์ทำได้เพียงเสมอคู่ปรับเก่าอย่างบาเบียสิทธิ์สนธิเดชผมเชื่อว่าต้องมีคำรบที่สามแน่นอนครับ ชกกันทีไรก็มันกันทุกครั้งครับ
นี่นะครับรออีกไม่นานครับได้มาพบกันอีกแน่นอนครับเดชจิ้งครับ
เอาละครับตอนนี้คู่รองของรายการครับเป็นอีกหนึ่งแชมป์ครับจากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับฟ้าเป็นหนึ่งสิทธิ์สนธิเดชอีกหนึ่งนักชกภายใต้สีเสื้อสิทธิ์สนธิเดชครับในรุ่นพิกัดหกสิบสองกิโลกรัมจะดวลกับกระทิงดุจากสเปนครับวันมาริโอฮวนมาติน ทางด้านวันมาริโอฮวนมาตินครับปัจจุบันในวัยสามสิบเอ็ดปีครับสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร สังกัดค่ายมวยวันมาริโอยิมครับมียิมเป็นของตัวเองนะครับสำหรับทางด้านวันมาริโอฝากผลงานเอาไว้ในสามฟอร์มหลังแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งชนะหนึ่ง ท่านผู้ชมครับแต่ว่าไฟล่าสุดที่ชนะของเขาเนี่ยทำให้ลืมไฟอื่นๆไปเลยครับวันนั้นล่าสุดเจอกับยอดราชันไดเวอร์ยิมชนิดที่โดนฟันศอกเนี่ยแตกที่บริเวณเปลือกตา
ครับผมตั้งแต่ต้นเกมครับ
เขาบอกว่ามองแทบไม่เห็นแล้วนะครับตะเกียงนั้นดับไปแล้วข้างหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าปาฏิหาริย์มีจริงครับยกสุดท้ายเร่งออกมาต่อยหมัดคว่ำเจ้ายอดราชันไดเวอร์ยิมไปได้อย่างพลิกล็อกครับ
แม้วันนั้นเรียกว่าท่านผู้ชมนี่ช็อกคาสนามไปหลายคนด้วยกันครับไม่เชื่อสายตาครับ
ต้องบอกว่าพิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่ากระทิงหนุ่มรายนี้เนี่ย ไม่ธรรมดาครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัดหกสิบสามกิโลกรัมครับ ฟ้าเป็นหนึ่งสิทธิ์สนธิเดชหรือว่านายรัฐเขตพงษ์สะแก้วครับ ศอกซ้ายพิฆาตจากอำเภอนาหนองนาคำครับจังหวัดขอนแก่นในวัยยี่สิบสี่ปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับสามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งครับ ชนะน็อกถึงสองครั้งติดก่อนจะไปขึ้นชั้นเจอกับหนุ่มสตึก วี ที SPORTS แล้วก็แพ้คะแนนให้หนุ่มสตึกไปอย่างดุเดือดเหมือนกันครับจากค่ายมวยแม็กซ์มวยไทยยิม ลูกศิษย์ของคุณผลพรามขาวครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับกรรมการสนธยาไพรอนันต์เป็นผู้ชี้ขาดครับยกที่หนึ่งลุยกันเลยครับ
นี่แหละครับแม่น่าติดตามมันอย่างยิ่งครับความสดความห้าวของทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งจะต้านความแข็งแกร่งอย่างทางด้านวันมาริโอได้หรือเปล่าครับ
แกมีจังหวะเตะซ้ายฟันซ้ายนะครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่ง มิอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ศอกซ้ายพิฆาตมาแน่นอนดูครับมาอีกแล้วครับ
นี่แหละครับแม่ทักทายเข้าไปก่อนครับขึ้นชื่อลือชาแล้วครับหลังจังหวะศอกซ้ายของทางด้านฟ้าเป็นหนึ่ง
มาริโอตบด้วยฮุกซ้ายครับฟ้าเป็นหนึ่งจิ้มด้วยหมัดคืน เอาละครับขยับเข้ามาพยายามจะถีบนำเข้าใส่ก่อนครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่ง
นี่ครับวันนี้มาด้วยความคึกคักครับฟ้าเป็นหนึ่งมีโอกาสได้เจอแบบนี้เนี่ยโอกาสหาได้ไม่มากมายนะครับถือโอกาสแบบนี้ต้องปะทะเข้าไปเลยครับฟ้าเป็นหนึ่งตัวเองก็มีความสดเหลือเกิน
นะครับ หาจังหวะอยู่ครับแต่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวกันพอสมควรเพราะว่ารู้จักกันดีครับ เคยเห็นเกมการชกของทั้งคู่อะไรครับฮุกซ้ายของทางด้านวันมาริโอ
นี่นะครับจับเป้าได้ครับวันมาริโอตาจ้องเขม็งครับจับทางเดินของฟ้าเป็นหนึ่งเอาไว้
ชกไปแต่คิดไปครับทั้งคู่ คนหนึ่งมีศอกอันตรายอีกคนหนึ่งมีหมัดค่อนข้างคมครับ
นี่นะครับเดี๋ยวดูว่าใครจะโดนก่อนใครจะพลาดก่อนครับ
ซ้ายของทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งย้ำอุ้ยแม่ซ้ายแกคมจริงๆครับแข้งของทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งอัดเต็มลำตัวเลยครับ
นี่ครับซ้ายเต็มๆแล้วก็ฟันศอกตามครับอ่าเริ่มจับจังหวะได้ครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งจังหวะเริ่มเข้าช่องเข้าโอกาสแล้วครับ
พยายามจะโยกเข้ามาเตะด้วยซ้ายครับ พยายามจะไล่เบียดถีบจิกเข้าไป
นี่ครับเล่นเกมวงนอกไปก่อนครับฟ้าเป็นหนึ่งมีลูกถีบจิกแล้วก็วางแข้งซ้ายครับนี่นะครับ วงในยังไม่เน้นครับวันมาริโอจังหวะคุกวงในยังไม่มี
เตะซ้ายเข้าใส่อีกครั้งครับทางด้านฟ้าเป็นอ้าวกรรมการสนธยาครับ เบรกเกมแล้วครับเตือนไปที่ทางด้านวันมาริโอครับ เน้นเกมรับไปหน่อยครับโดนเตือนเลยครับนักชกจากสเปน
นี่นะครับมาก็เรียกว่าช่วงระยะระยะหลังนี่ทางด้านฟ้าเป็นว่าแรงครับวันมาริโอต้องระวังเอาไว้ก่อน ครับพอโดนเดินปั๊บวันมาริโอชิงเดินทันที
เป็นประเภทต้นจัดแล้วครับทางด้านเจ้าฟ้าเป็นหนึ่ง ส่วนวันมาริโอนั้นยกสามได้เป็นยกเก่งของเขาครับ ชูซ้ายดูครับ ก็ยกศอกซ้ายขู่เลยครับมั่นใจจริงๆครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งในวันนี้
นี่ครับมั่นใจตั้งแต่ออกจากค่ายครับฟ้าเป็นหนึ่งแข่งสายเตรียมกับวันมามาเพื่อไฟนี้โดยเฉพาะครับ
เสียบเข้ามาครับแล้วนี่ครับเสียบซ้ายฟันซ้ายครับแล้วพยายามจะหักไม่ลง <laughs> เอาจนได้เลยครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่ง
นี่ครับจังหวะที่หนึ่งไม่ได้จะมีดาบสองคอยตามครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่ง
แล้วก็เตะซ้ายนำเข้ามา ทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งใช้ขวานั้นกระแทกวัดระยะครับโอ้โห วันนี้เจอมวยซ้ายนี่ถึงกับช่วงต้นเกมนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันครับวันมาริโอ ครับขวางหน้าเอาไว้ครับอยู่เลยครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งแล้วหมดยกแรกครับ ยังอยู่กับเราครับน้องไข่มุกครับแจกความสดใสให้กับแฟนมวยแม็กซ์มวยไทยครับแม็กริงเกิลสองพันสิบเก้าครับ ก็นี่แหละครับ เกมบนเวทีมันอุณหภูมิมันพุ่งปรี๊ดครับ แหมจำต้องเอาน้องๆน่ารักแบบนี้มา ต้องบอกว่าชะลออุณหภูมิให้เย็นลงเย็นลงหน่อยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือคู่รองของรายการพิกัดหกสิบสองกิโลกรัมนะครับระหว่างทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งศิษย์สนธิเดชกับวันมาริโอฮวนมาตินจากสเปนจังหวะเตะซ้ายฟันซ้ายของทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งดูครับเป็นมวยที่เตะซ้ายได้คมครับและที่สำคัญจังหวะสองของเขาเป็นศอกครับ จังหวะผู้ต่อสู้จะสวนเลยทันทีเนี่ยไม่ได้ครับ ต้องชางักด้วยศอกที่ติดเบรกเอาไว้เอาละครับ ยกที่สองตามต่อครับ
นี่แหละครับแม่ยกที่หนึ่งในได้เห็นผลงานของแข้งซ้ายของฟ้าเป็นหนึ่งครับทรงประสิทธิภาพเหลือเกินวันนี้อ่านครับซ้ายเปิดเกมมาวันแมนโอแก้เกมยังไงครับรับแข้งซ้ายเยอะๆไม่ดีแน่นอน
นี่ครับกระแทกขวาเข้ามาครับมาหนึ่งบวกด้วยศอก วามาริโอนั้นเก่งกำปั้นแน่นเลยครับเป็นมวยที่ค่อนข้างใจเย็นสุขุมครับทางด้านรามาริโอ
เรียกว่าประเภทเลือดเย็นครับเลือกเตะเลือกต่อยฟ้าเป็นหนึ่งตอนนี้แม่กลายเป็นมวยได้ใจไปแล้วครับ
เอาละครับมาครับหมัดของทางด้านเจ้าวันมาริโอ มาเป็นหนึ่งขวาขวางแล้วตีตีด้วยซ้าย โอ้ดูครับใช้แผนใหม่ครับวงในมีลูกขวางหน้าครับมาเป็นหนึ่ง
นี่ครับพลิกตีแล้วก็ดันเสียบฟ้าเป็นหนึ่งเอาละครับดูว่าทุกอย่างเริ่มเป็นใจครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่ง ขยันกล้าเปิดเกมมากขึ้นครับ
แต่ผมเรียนเลยครับว่าการชกกับวันมาริโอนั้นโดยเฉพาะไฟที่ผ่านมาพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับมวยอย่างเขาเนี่ยประมาทไม่ได้ครับ
นี่นะครับแม่เผลอวินาทีเดียวนี่ถึงจุดจบได้เหมือนกันเอาละครับกลับตอกมาฟ้าเป็นหนึ่งโอ้แข้งซ้ายสูงโอ้โหตอนนี้วันมาริโอนี่บริเวณชายโครงด้านขวานี่แดงเถือกไปหมดแล้วครับ
โอ้มันอกมั่นใจจริงๆครับเกมการชกของทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งครับ คึกคักครับฮุกซ้ายของทางด้านวันมาริโอแล้วเติมเอ้าโดนกำปั้นของวันมาริโอบ้างครับ
นี่แหละครับจังหวะพลาดมีมาแล้วทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งเริ่มคลำเป้าเจอกับวันมาริโอ
ครับเตะซ้ายเข้ามา พยายามจะไล่เข้ามาบ้างครับทางด้านวันมาริโอ ยืนห่างไม่ได้ครับ เอาละครับฟ้าเป็นหนึ่งก็ประมาทไม่ดีเหมือนกันครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ ได้ลิ้มลองหมัดของทางด้านวันมาริโอมาแล้วครับ
นี่แหละครับวันมาริโอโดนไปเยอะแต่ยังทนไหวดูว่าฟ้าเป็นหนึ่งโดนมากจะเป็นยังไงครับ
ลากมาตีด้วยซ้ายครับ เอาละครับแยกออกมาอีกครั้งครับทางด้านกรรมการสนธยา
นี่ครับแม่กบเกี่ยวเขียวไฟครับมาริโอฟ้าเป็นหนึ่งก้าวเข้ามาเสียบมาริโอตะวันฮุกขวามา
นี่ครับพอโดนแล้วมีอาการขาขวาขาแก่งโอ้โดนเข้าไปขาสั่นเหมือนกันครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่ง
นี่นะครับก็ยังล็อกในเอาไว้ครับฟ้าฟ้าเป็นหนึ่งล็อกมาแล้วก็โอบตีซ้ายมาครับ
ครับวานมาริโอฟ้าเป็นหนึ่งกระแทกขวาแล้วถีบด้วยขวาเติมด้วยแข้งซ้ายครับ นะครับวานมาริโอรวบในไว้รัดเอาไว้ก่อนครับ
เอาละครับวงในก็ยังทรงประสิทธิภาพครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งขยับเดินต่อครับอยู่ห่างไม่ได้เด็ดขาดครับมาริโอพลังหมัดยังไว้ใจไม่ได้เด็ดขาดก็จะไปล้อเล่นเด็ดขาด
เอาละครับพยายามจะรูดมาตีด้วยซ้ายแล้วคาเลยครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่ง
นี่นะครับล็อกเอาไว้ปลอดภัยไว้ก่อนครับฟ้าเป็นหนึ่ง
เอาละครับ วานมาริโอแม่แกเล็งเลยครับ เก่งกำปั้นแน่นครับทางด้านวานมาริโอฟ้าเป็นหนึ่งทีบจิกเข้ามาพยายามจะดักเกมของวานมาริโอบ้างครับ
นี่ครับวานมาริโอเนี่ยลูกอื่นพับไว้ก่อนครับเน้นหมัดอย่างเดียวซ้ายคอยวัดระยะขวาคอยเติมเอาแล้วครับหมัดขวามา
เอาละครับแต่ว่าวงในนั้นรีบคว้าตีเลยครับ เอาละครับแยกก่อนครับกรรมการสนธยาแพรนันท์ วานมาริโอโอ้โหฮุกซ้ายมาโดนฮุกซ้ายของทางวานมาริโอแล้วแต่ว่าฟ้าเป็นหนึ่งครับเสียบแล้วฟันเลยครับ หมดยกที่สองครับพักกันครู่เดียว พาท่านผู้ชมกลับมาลุยกันต่อดีกว่าครับ โอ้โหยกที่ผ่านมากระทิงดุจากสเปนถึงแม้ว่าจะโดนพิษแข้งพิษเข่าเข้าไปเยอะแต่ก็มีจังหวะสวนหมัดใส่เข้าทางด้านเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งไปเหมือนกันแหละครับ ดูภาพช้าครับนี่ครับฮุกซ้ายครับโดนและขาสั่นครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งแต่นี่ครับ ความคมความอันตรายของฟ้าเป็นหนึ่งครับโดยเฉพาะศอกนี่แหละครับ อันตรายจริงๆครับแล้วดูจังหวะบวกหมัดชุดกันครับ แล้วซ้ายเข้ามาครับเตะซ้ายก็โดนฮุกซ้ายสวนเหมือนกันครับนี่ครับ <laughs> รออยู่แล้วครับวันมาริโอ เอาละครับท่านผู้ชมครับสามนาทีสุดท้ายครับ
เป็นสามนาทีที่น่าติดตามรับชมเป็นอย่างยิ่งครับเรียกว่าลุ้นหายใจไม่ทั่วท้องแน่นอนครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝ่าย ดูว่าแข้งซ้ายจะทำงานหรือว่าหมัดของทางด้านวันมาริโอจะทรงพลังกว่าครับ
เอาละครับยกสุดท้าย มาทันทีครับโผล่เข้าในก่อนเลยครับฟ้าเป็นหนึ่ง โอ้ใช้วงในอันเจนจัดของตัวเองครับเล่นงานวันมาริโอ
นี่แหละครับแม่พุกวงในไว้ก่อนครับอ้าวแล้วครับวันมาริโอมาเริ่มมีหมัดชุดครับไม่ให้เข้าจับแล้วครับวันมาริโอไล่แขนเอาไว้รวบมา
โอ้แต่ว่าหนีไม่ออกจริงๆครับวงในของฟ้าเป็นหนึ่ง รู้แหละครับว่าต้องคายพิษสงออกมาในยกนี้ของวันมาริโอครับฟ้าเป็นหนึ่งต้องรัดกุมครับเอาละครับล้วงลำตัว พยายามจะหักเทลงไปก่อนครับ
โอ้โหกระเด็นกระดอนครับตอนนั้นฟ้าเป็นหนึ่งวันมาริโอหักทิ้งลูกนี้สวยงามครับ
ใบหน้าของฟ้าเป็นหนึ่งนี่ก็แดงเหมือนกันด้วยพิษหมัดแหละครับ แล้วขวางเอาไว้วันมาริโอเริ่มขวางหน้าเอาไว้ได้ครับ
นี่ครับมีลูกขวางครับทางด้านวันมาริโอฟ้าเป็นหนึ่งต้องทำการบ้านหน้าหมายมาสู้ครับจะเดินเข้าไปอย่างง่ายๆไม่มีทางแล้วครับต้องการเป็นโอประสบการณ์สูงเหลือเกินครับ
เอาละครับแล้ววงในขวางอยู่เลยครับเริ่มจะขวางได้บ้างแล้วเหมือนกันครับวันมาริโอ
นี่แหละครับฟ้าเป็นหนึ่งเนี่ยต้องเรียกว่า ต้องแก้เกมมาสู้ครับ ขยับจับไม่ได้ต้องมีลูกอื่นครับลูกซ้ายยาวหายไปไหนครับตรงนั้นฟ้าเป็นหนึ่ง
มาอีกแล้วครับจังหวะบวกหมัดแรกเลยครับแล้ววันมาริโอขวางหน้าเสียบด้วยซ้าย
โอ้โหนี่แหละครับพอจับไม่ได้ครับแม่จังหวะตรงนี้เสียหายครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่ง
เอาละครับชักจะยุ่งแล้วครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งมีอาการแผ่วครับ วงในเนี่ยเริ่มไม่ตีครับไปทางด้านวันมาริโอเสียบเข้ามา
นี่ครับในเมื่อน้องไม่ตีพี่ก็ขอคืนบ้างนะครับทางด้านวันมาริโอบอกแม่เอาคืนแบบทบต้นทบดอกไปเลยครับ
อย่างที่ผมเรียนแหละครับทางด้านวันมาริโอเป็นประเภทยกสามนั้นแรงครับเอาละครับ ตีอ้อมหลังเข้ามาอีกครั้งครับวันมาริโอ
นี่แหละครับไปไปมามาเหลี่ยมปั้มเหลี่ยมจับนี่วันมาริโอเริ่มคลายพิษสงออกมาครับ
เอาละครับฟ้าเป็นหนึ่งกระแทกเข้ามาโดนหมัดขวาอีกแล้วครับฟันด้วยศอกแล้วจับนายขวางไว้กดมา แม่ไม่ทันได้ตีเหมือนกันครับ
กดได้สวยสดงดงามแต่มาเสียบยังไม่มีครับตอนนั้นมาริโอฟ้าเป็นหนึ่งว่ายังไงครับแหมภาวะพะวงไปแล้วครับนาทีนี้
เอาละครับถีบเข้ามาวันมาริโอไล่จี้นะครับ รวบในเอาไว้วันมาริโอฟันด้วยศอกขวาโอ้ถอดมาฟันแล้วเติมด้วยหมัดครับเสียบด้วยซ้ายอีกที
นี่แหละแม่ไม่ชัดเจนไม่ออกเป้าทางด้านมันมาริโอเลือกต่อยเลือกเตะเลือกต่อยครับอ่าแล้วเลือกเป้ามาฟ้าเป็นหนึ่งว่ายังไงครับยังมีโอกาสครับทีมขวาเบรกเกมเอาไว้ทีมเอาไว้ครับวันมาริโอทางด้านวันฟ้าเป็นหนึ่งครับมาแอเข้าใกล้ครับอ่าครับกระแทกยับมา
โอ้ยโดนหมัดอีกแล้วครับแม่ต้องรีบขวางวันมาริโอขวางไว้ เทได้ไหมมาไม่ตามครับทางด้านวันมาริโอไล่มาหมายเสยด้วยอัปเปอร์คัตขวาเสยเข้ามาอีกทีเหวี่ยงทิ้งเลยครับ
สุดท้ายหักล้มจนได้ครับวันมาริโอแม่ยืนคุมเชิงแบบสง่างามครับเดินหน้าต่อวันมาริโอฟ้าเป็นหนึ่งว่ายังไงครับยังมีสามหมัดเอาคืน
เอาละครับศอกซ้ายโอ้นี่เป็นประเภทจอมปาฏิหาริย์อีกคนหนึ่งแล้วครับ เอาละครับเสียหลักล้มลงไปลุกช้าเลยครับฟ้าเป็นหนึ่ง
โอ้นี่แหละครับโดนหักลงไปนั่งพับเพียบครับทางด้านฟ้าเป็นหนึ่งวันมาริโอเดินควบคุมสถานการณ์ต่อไป
มาอีกแล้วครับตบซ้ายตบขวาแล้วเสียบ โอ้ตอนนี้นี่เกิดอะไรขึ้นครับไฟช็อตแล้วครับฟ้าเป็นหนึ่ง โอ้อยู่ๆก็นิ่งครับครบสามยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ท่านผู้ชมครับคู่รองของรายการครับพิกัดหกสิบสองกิโลกรัม วันมาริโอฮวนมาตินจากสเปนครับ กับธนาฟ้าเป็นหนึ่งศิษย์สนธิเดชเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือก โอ้โห ต้องบอกว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ยกนี้กับยกก่อนดูครับกดลงมาเสียบเข้าไปครับ โอ้โห อย่างที่ผมพูดเอาไว้ไม่มีผิดเลยครับว่าต้นเนี่ยคนหนึ่งครับมุมแดงแต่ปลายโดยเฉพาะยกสามเป็นยกเก่งของวันมาริโอ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ปาฏิหาริย์มาแล้วรอบหนึ่งครั้งนี้เนี่ยจะใช้แต้มบุญหมดหรือยังครับพี่น้อยครับวันมาริโอโอ้โห
นี่นะครับแม่เรียกว่าเลือกออกเลือกเวลาได้ถูกเวลาเวลาครับ
อ่ะท่านผู้ชมครับตอนนี้ไปบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for Blue and Red Corner Max มวยไทย Facebook Page
Fighter reach ninety degrees and they both receive our bonuses five thousand baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Juan Mario Juan Martin.
Fight Super Bonus.